สวัสดีครับทุกคน คุณเคยเงียบทั้งที่ในใจอยากจะพูดบ้างไหม คุณเคยเจอคนที่ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนเขาก็ยังเกลียดยังอิจฉา และยังจ้องใส่ร้ายเราทุกครั้งที่มีโอกาสหรือเปล่า แล้วคุณจะทำอย่างไร จะตอบกลับ จะสู้ด้วยคำพูด หรือจะเลือกนิ่งเฉย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เรากำลังถูกสอนให้พูดเร็วตอบเร็วแสดงออกให้มาก แต่ในทางธรรมะพระพุทธเจ้ากลับสอนว่า ผู้ใดรู้แต่ไม่พูดในเวลาที่ควรนิ่ง ผู้นั้นคือผู้มีปัญญา แล้วทำไมความเงียบถึงมีพลังมากมายขนาดนั้น วันนี้ผมอยากชวนคุณหยุด แล้วตั้งใจฟังธรรมบทหนึ่ง ที่อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเผชิญกับคนเกลียดคนอิจฉาคนใส่ร้ายไปตลอดชีวิต ทุกคนมีศัตรูในชีวิตไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม และคนที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คนที่กล้าทำร้ายคุณต่อหน้า แต่คือคนที่แอบอิจฉาแอบพูดลับหลัง คนที่จ้องจับผิดชอบใส่ร้ายป้ายสีหวังให้คุณเสียชื่อเสียสูญเสียคน พวกเขาไม่ได้โกรธคุณเพราะคุณผิด แต่พวกเขาโกรธเพราะคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี คุณอาจมีความสุขความมั่นคง หรือแม้กระทั่งแค่ความนิ่งเงียบของคุณ ก็ทำให้ใจเขาไม่สงบ แล้วเราควรทำอย่างไร โต้กลับ แก้แค้น หรือเอาเรื่องกลับให้เขาสะใจ พระพุทธเจ้าสอนชัดว่า อย่าต่อสู้กับความชั่วด้วยความชั่วแต่จงชนะด้วยความดี และหนึ่งในความดีที่สูงที่สุดคือความนิ่งเฉยอย่างมีสติ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณไม่ยอมเอาชีวิตทั้งชีวิตไปจมอยู่กับเสียงสกปรกของคนใจพาล ธรรมะในวันนี้จะพาคุณไปเรียนรู้ว่า ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการรู้ว่าเมื่อไรควรพูด และเมื่อไรควรปล่อยให้กรรมของเขาทำหน้าที่ คุณจะได้รู้ว่าการที่คุณนิ่ง ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่คือการถอนตัวจากสงครามที่ไร้ประโยชน์ คุณจะเข้าใจว่าความนิ่งของคุณในวันนี้ คือบทเรียนที่คนเกลียดคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง และยิ่งคุณเงียบได้เขาจะยิ่งเจ็บ เพราะเขาไม่มีวันดึงคุณลงมาต่ำได้อีกต่อไป ฟังให้จบแล้วคุณจะได้ไม่เพียงแค่ธรรมะ แต่ได้พลังทางจิตใจที่จะยืนอย่างสง่างาม แม้ในวันที่คนทั้งโลกพร้อมจะใส่ร้ายคุณ เพราะจำไว้อย่างหนึ่ง เสียงที่ดังที่สุดบางครั้งก็คือความเงียบของคนมีธรรม หนึ่ง ความเงียบคือเกราะแห่งปัญญาและอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคนที่มีธรรมะในใจ ในโลกใบนี้คนที่เสียงดังที่สุดมักไม่ใช่คนที่เข้มแข็งที่สุด แต่กลับเป็นคนที่วุ่นวายที่สุดภายในใจตนเองเสียงตะโกนเสียงใส่ร้ายเสียงอิจฉาริษยามักจะดังออกมาจากคนที่ยังไม่รู้วิธีสงบจิตใจของตนเอง แต่ผู้ใดที่สามารถนิ่งเงียบได้โดยไม่หวั่นไหวเมื่อถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกนินทาว่าร้ายถูกกระทำด้วยความอิจฉาและเกลียดชัง ผู้นั้นคือผู้ที่มีพลังภายในเป็นผู้ที่ฝึกใจตนเองด้วยธรรมะและรู้เท่าทันว่า เสียงจากภายนอกไม่สามารถทำร้ายเราได้ถ้าใจของเรานิ่งพอ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดไม่โกรธตอบแม้เมื่อถูกกล่าวหาผู้นั้นคือผู้มีชัยชนะเหนือการรบทั้งปวง คำสอนนี้ทรงพลังมากเพราะมันไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอหรือเงียบเพราะกลัว แต่มันสอนให้เรากล้าพอที่จะไม่ตอบโต้และแกร่งพอที่จะไม่ดึงตัวเองลงไปในโคลนแห่งอารมณ์ต่ำ ลองคิดดูให้ดี คนที่พยายามใส่ร้ายคุณพยายามนินทาคุณเขาอยากให้คุณปะทะ เขาอยากเห็นคุณโกรธอยากเห็นคุณออกนอกหน้าอยากเห็นคุณเสียสมาธิ เพราะในขณะที่คุณกำลังถูกเบนความสนใจไปจากเป้าหมาย คุณกำลังถูกดึงลงไปเล่นเกมเดียวกับเขาโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณเงียบได้ เงียบแบบเข้าใจไม่ใช่เงียบเพราะกลัวมันจะกลายเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเห็นตัวตนของเขาชัดขึ้นเอง เงียบของคุณจะทำให้เขาเจ็บปวดเจ็บที่คุณไม่สะทกสะท้าน เจ็บที่คุณยังมั่นคง เจ็บที่คุณไม่เปลืองตัวไปกับเกมของเขา นี่แหละคือธรรมะที่ลึกซึ้ง ความเงียบคือพลังแห่งสติ ความสงบคืออำนาจแห่งปัญญา และความนิ่งคืออาวุธของผู้ชนะ เมื่อคุณไม่ตอบโต้คุณกำลังชนะในใจของตัวเองก่อน และเมื่อคุณชนะในใจของตัวเองได้คนที่จ้องทำร้ายคุณจะรู้สึกพ่ายแพ้แม้คุณจะไม่แตะต้องเขาเลย ดังนั้นอย่าประมาทในพลังของความเงียบ จงรู้ว่าการไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะอ่อนแอแต่เพราะคุณรู้ว่าการตอบกลับด้วยอารมณ์ไม่เคยชนะอะไรเลยมีแต่จะดึงคุณลงสู่ระดับเดียวกับคนที่ไม่รู้ธรรม สอง จงเงียบให้เป็นเพราะเสียงเงียบของผู้มีธรรมะทำให้คนที่อิจฉาริษยาคลุ้มคลั่งด้วยตัวเขาเอง ในโลกที่ใครๆก็อยากเอาชนะกันด้วยคำพูดการได้เงียบคือชัยชนะของจิตใจที่ยิ่งใหญ่กว่า คนที่จ้องจับผิดเราคนที่จ้องทำร้ายคนที่เกลียดเราโดยไม่รู้จักเราดีพอ เขาไม่ได้ต้องการเหตุผลเขาต้องการปฏิกิริยาเขาอยากให้คุณดิ้นอยากให้คุณโกรธอยากให้คุณเสียศูนย์เพราะเมื่อคุณตกใจและหลุดจากความสงบเขาก็จะรู้สึกมีชัยในจินตนาการของเขาเอง แต่เมื่อคุณเงียบคุณกำลังทำลายความคาดหวังของเขาทุกข้อ เมื่อคุณนิ่งคุณกำลังสร้างความระคายใจในจิตใจของเขาอย่างที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ เงียบของคุณกำลังทำให้เขากรีดร้องอยู่ในใจ เพราะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้ และคนที่อิจฉาชอบควบคุมชอบเปรียบเทียบย่อมทนไม่ได้เมื่อคุณไม่โต้ตอบ ธรรมะสอนให้เรารู้ว่าความอิจฉาริษยาคือไฟเผาใจตนเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า ความริษยาเป็นไฟที่เผาตนให้ไหม้โดยไม่ต้องมีผู้ใดมาจุด เมื่อคุณไม่ตอบโต้อะไรเลยคนที่อิจฉาคุณเขากำลังปล่อยให้ไฟนั้นเผาตัวเขาเองอย่างช้าๆ เขาจะพยายามพูดถึงคุณอีกครั้งในที่ลับ เขาจะพยายามเอาชื่อคุณไปพูดให้แย่ เขาจะพยายามให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีกับคุณ แต่ไม่มีอะไรทรงพลังเท่ากับความนิ่งของคุณที่ไม่พูดถึงเขาเลย และนี่คือสิ่งที่เขาทนไม่ได้ คุณไม่เกลียดเขาเหมือนที่เขาเกลียดคุณ คุณไม่พูดถึงเขาเหมือนที่เขาพูดถึงคุณ คุณไม่วอกแวกไม่ไหวติงไม่สะทกสะท้าน และคุณยังคงมีความสุขทั้งที่เขาพยายามจะทำให้คุณทุกข์ นี่แหละคือการแพ้ที่เจ็บที่สุดของคนที่คิดร้ายกับคุณ และเมื่อวันเวลาผ่านไป ผู้คนรอบตัวจะเริ่มแยกแยะได้ว่า ใครกันแน่ที่มีจิตใจสงบมีศักดิ์ศรีและน่าเคารพ กับใครที่มีแต่วาจาแต่ไร้แก่นสาร ความเงียบของคุณจะกลายเป็นคำพูดที่ดังกว่าคำพูดนับพันของเขา และเมื่อเขาเห็นว่าคุณยังคงเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยไม่เอ่ยถึงเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งนั้นจะทำให้เขารู้สึกด้อยค่าด้วยตัวของเขาเอง สาม ความนิ่งของคุณคือการตัดวงจรกรรมที่เขาพยายามโยนใส่คุณ ในทางธรรมะไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล คนที่จ้องใส่ร้ายคุณคนที่เกลียดคุณทั้งที่คุณไม่เคยทำอะไรให้เขาไม่ได้กำลังทำลายคุณเพียงลำพัง แต่เขากำลังสร้างกรรมใหม่ให้ตัวเขาเองทุกครั้งที่คิดพูดหรือกระทำด้วยเจตนาไม่ดี และคุณจะทำอย่างไร หากคุณตอบโต้ด้วยโทสะ คุณก็จะถูกลากเข้าไปในกรรมใหม่วงจรเดียวกัน แต่หากคุณเงียบนิ่งสงบอย่างมีสติ คุณจะไม่รับกรรมที่เขาโยนมา คุณจะวางไม่รับไม่ส่งไม่ยืมไม่โต้ นั่นคือการตัดวงจรของกรรมอย่างมีปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อถูกด่าถ้าไม่ด่ากลับเป็นเหมือนของที่เขาให้แล้ว เราไม่รับของนั้นก็จะย้อนกลับไปสู่เขา ในโลกธรรมดาเราอาจคิดว่าการเงียบคือความอ่อนแอ แต่ในทางธรรมความเงียบคือพลังของผู้มีปัญญา ผู้ใดที่รู้ว่าการตอบโต้จะสร้างกรรม ผู้ใดที่รู้ว่าคำพูดหนึ่งคำอาจสร้างทุกข์ให้อีกยาวนาน ผู้นั้นจะเงียบได้อย่างสง่างาม และการที่คุณไม่รับของเน่าจากคนที่โยนใส่ เขาจะรู้สึกพ่ายแพ้ พ่ายเพราะเขาไม่มีอำนาจเหนือใจคุณ พ่ายเพราะเขาไม่สามารถลากคุณลงไปสู่ความมืดแบบเขาได้ ในที่สุดเขาจะเจอกับผลแห่งการกระทำของตัวเอง จะถูกมองออกจากคนรอบข้างว่าแท้จริงแล้วใครเป็นอย่างไร เพราะเวลาไม่ได้ช่วยให้คำโกหกมีน้ำหนัก เวลาเผยให้เห็นความจริง เสมอ และสิ่งที่คุณต้องทำคือ ไม่ต้องพูดไม่ต้องชี้แจงไม่ต้องอธิบาย เพียงแค่ใช้ชีวิตให้นิ่งและมีศีลธรรม คำใส่ร้ายจะสลายไปเองเหมือนหมอกจางเมื่อแสงอาทิตย์มาเยือน อย่าลืมว่า ผู้ใดมีใจมั่นคงในธรรมย่อมไม่หวั่นไหวต่อคำนินทาไม่สถานต่อการใส่ร้าย และไม่ยอมให้กรรมใหม่เกิดขึ้นเพียงเพราะอยากเอาชนะชั่วคราว คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครเข้าใจ เพราะการนิ่งอย่างมีศีลธรรมคือการพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทางพุทธะ สี่ ความเงียบคือบททดสอบใจ และเป็นกระจกสะท้อนจิตของคนที่คิดร้าย บางครั้งในชีวิตเราไม่อาจหลีกเลี่ยงคนที่เกลียดเราได้ แม้เราไม่เคยทำร้ายเขาไม่เคยพูดถึงเขาไม่เคยแย่งชิงอะไรจากเขาเลย แต่เขาก็ยังเลือกที่จะเกลียดเลือกที่จะนินทา และเลือกที่จะใส่ร้าย นี่ไม่ใช่ความผิดของเรา แต่มันคือปมของเขาเองที่ยังไม่แก้ คือความรู้สึกต่ำต้อยในใจเขาที่เขาโยนออกมาในรูปของคำพูด เพราะเขาอดไม่ได้ที่จะเห็นเรายังมีความสุขยังเข้มแข็งยังได้รับการยอมรับ และเมื่อเขาไม่สามารถลดคุณค่าของคุณได้ เขาจึงพยายามลากคุณลงมาให้ต่ำกว่าด้วยคำพูด แต่จงจำไว้ว่า คนที่มีจิตใจต่ำจะรู้สึกขัดใจที่สุด เวลาคนที่เขาเกลียดยังนิ่งยังสงบ และยังมีแสงสว่างในตนเอง การที่คุณไม่พูดไม่ตอบโต้อะไรเลย มันคือกระจกที่ทำให้เขาเห็นว่า คุณไม่ใช่คู่แข่งของเขาเลย แต่เขาต่างหากที่กำลังแข่งอยู่กับเงาของคุณในหัวใจเขาเอง ความเงียบของคุณจึงไม่ใช่ความเฉยเมย แต่เป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะทางจิตใจ เป็นการสื่อว่าฉันไม่เล่นกับความชั่วเพราะมันไม่ใช่สนามของฉัน ธรรมะสอนให้เราเห็นตามจริง คุณต้องรู้ให้ได้ว่าความเกลียดชังนั้นเกิดจากความไม่รู้ของเขา ไม่รู้จักตัวเองไม่เข้าใจความสุขที่แท้จริง จึงพยายามทำลายความสุขของผู้อื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเหนือกว่า แต่การที่คุณยังสงบไม่เปลี่ยนจิตไม่หวั่นไหว คือการบอกเขาว่า คุณไม่อยู่ในระดับเดียวกัน ในพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดอดทนต่อคำหยาบได้ผู้นั้นชื่อว่ามีขันติเป็นนักรบผู้กล้าหาญยิ่งกว่านักรบในสนามรบเสียอีก นั่นหมายความว่า ความเงียบของคุณคือการรบภายใน และเมื่อคุณชนะใจตัวเองคุณก็ชนะศึกใหญ่อันยิ่งกว่าสิ่งใด ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้คนที่เกลียดคุณเห็น เพราะในความเป็นจริง เขาเกลียดคุณไม่ใช่เพราะคุณแย่กว่าเขา แต่เพราะคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี และเขารับไม่ได้ที่ต้องเห็นคุณยังอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง จงเงียบ จงมั่นคง จงยืนในความดี และปล่อยให้คนที่เกลียดคุณเจ็บปวดกับเงาของตัวเขาเอง ห้า จงเงียบเพื่อรักษาศีลไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแล้วคุณจะเหนือกว่าอย่างแท้จริง ในยามที่ถูกใส่ร้ายดูหมิ่น หรือถูกป้ายสีด้วยถ้อยคำที่ไม่เป็นธรรม ความรู้สึกแรกของมนุษย์ส่วนใหญ่มักคือความโกรธ แต่คนที่ฝึกตนด้วยธรรมะย่อมรู้ว่า การตอบโต้ด้วยความโกรธนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากการเดินเข้าไปในกองไฟที่เขาจุดรอไว้ให้คุณตกหลุม คุณจะสูญเสียความสงบ คุณจะลดระดับตนเอง คุณจะละเลยศีลที่รักษาไว้ด้วยความเพียร ดังนั้น จงเงียบ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณต้องการรักษาใจให้ไม่ตกอยู่ในวังวนของอกุศล พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการรักษาศีลไว้เสมอ แม้เพียงการกล่าวคำกลับอย่างหยาบคายหนึ่งคำก็ถือว่าเป็นการละเมิดศีลข้อวาจา และเมื่อใจตกไปกับความโกรธแม้ไม่พูดออกมา นั่นก็เป็นการปล่อยให้อกุศลธรรมงอกงามในจิตแล้ว ศีลรักษาใจใจรักษาความสงบความสงบรักษาชีวิตและความสุขที่แท้จริง เมื่อคุณเงียบเพื่อรักษาศีล คุณไม่ได้แค่หลีกเลี่ยงปากเสียง แต่คุณกำลังทำให้จิตของคุณนิ่งเหมือนน้ำที่สะอาด และในความนิ่งนั้นเอง คุณจะเห็นชัดว่าสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ได้เปลี่ยนความจริงในชีวิตคุณเลยแม้แต่น้อย พวกเขาอาจพูดให้คุณดูแย่ พวกเขาอาจตีความสิ่งที่คุณทำให้เลวร้าย พวกเขาอาจลากชื่อคุณไปปั้นแต่งในที่ลับหลัง แต่ทั้งหมดนั้น ไม่สามารถทำให้ชีวิตคุณตกต่ำได้หากคุณไม่ไปตอบสนอง เงียบให้ได้เพื่อรักษาศีล เพราะศีลคือเข็มทิศของผู้เดินทางด้วยธรรม และคนที่รักษาศีลได้แม้ยามถูกรังแกคือคนที่มีชัยเหนือกิเลสอย่างแท้จริง การชนะด้วยคำพูดอาจทำให้คุณพอใจในวันนี้ แต่การชนะด้วยการเงียบและมีใจที่มั่นคงในศีลธรรม จะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีใครลดค่าได้เลยไม่ว่าจะถูกโจมตีสักเพียงใด สุดท้ายแล้วคนที่เกลียดคุณจะรู้สึกแพ้ในใจเขาเอง เพราะเขาไม่สามารถดึงคุณลงไปเล่นในสนามที่เต็มไปด้วยโคลนตอมอแห่งอารมณ์ แต่คุณกลับยืนอยู่บนศีลธรรมที่มั่นคงยิ่งกว่าอะไรทั้งปวง หก จงนิ่งเฉยอย่างมีเมตตาแล้วปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมัน ในโลกแห่งความจริงไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนมีเมตตาแค่ไหน ก็ย่อมมีคนบางคนที่ยังเลือกจะมองคุณในแง่ร้าย ไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะใจเขามืดมัวจนมองเห็นความดีของใครไม่ได้ พวกเขาเกลียดคุณเพียงเพราะคุณไม่เหมือนเขา พวกเขาอิจฉาคุณเพียงเพราะคุณไม่ทุกข์แบบเขา พวกเขาพยายามจ้องใส่ร้ายคุณเพียง เพราะเขาอยากให้คุณตกต่ำเหมือนที่เขารู้สึกกับตัวเอง ในทางธรรมะ เราไม่ได้รับมือกับคนพวกนี้ด้วยความโกรธหรือความชิงชัง แต่เรารับมือด้วยความนิ่งเงียบและเมตตาในใจ เพราะเรารู้ว่า กฎแห่งกรรมทำงานได้แม่นยำยิ่งกว่าคำแก้ตัวใดๆ และไม่มีใครหนีพ้นผลแห่งการกระทำของตนเองได้เลย เมื่อคุณไม่โต้ตอบเขา เมื่อคุณไม่เอาคำของเขามาทำร้ายใจตัวเอง แต่คุณยังสามารถสงบนิ่งยิ้มให้ได้และไม่หวั่นไหว คุณกำลังถอนตัวออกจากวงจกรรมที่เขากำลังปั่นสร้างขึ้น เพราะทุกคำพูดร้ายๆของเขา ทุกการกระทำที่เขาคิดว่าแยบยล ทุกเจตนาไม่ดีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มจอมปลอม ทั้งหมดล้วนลงทะเบียนไว้ในกรรมของเขาเอง และเมื่อถึงเวลา ผลแห่งกรรมนั้นจะกลับไปหาต้นตอ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ธรรมะไม่ได้สอนให้เราสาปแช่งใคร แต่สอนให้เราปล่อยวางและเชื่อมั่น ว่า สิ่งใดที่ใครก่อย่อมได้รับผลของสิ่งนั้นเสมอ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ ไม่ในโลกนี้ก็ในโลกหน้า สิ่งที่เราควรทำคือรักษาจิตของเราให้สะอาด ไม่ให้เขาเอาความสกปรกทางอารมณ์มาเปื้อนใจเรา จงนิ่ง จงเงียบ แล้วตั้งใจทำความดีต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว และเมื่อถึงวันหนึ่ง เขาจะเจอผลของสิ่งที่เขาทำ โดยที่คุณไม่ต้องพูดสักคำ แต่เขาจะเจ็บ เพราะกฎแห่งกรรมไม่เคยลืมใครเลยแม้แต่คนเดียว เจ็ด เงียบอย่างคนมีสติคือการยืนอยู่เหนือคนที่มีแต่โทสะ ในโลกทุกวันนี้ใครหลายคนอาจเข้าใจผิดว่า ใครเสียงดังใครกล้าปะทะคือคนที่เข้มแข็ง แต่ในทางธรรมะกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ผู้ที่นิ่งเงียบอย่างมีสติคือผู้ที่มีอำนาจเหนืออารมณ์ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้สึก แต่เพราะเขาเลือกได้ว่าจะตอบสนองหรือไม่ เมื่อมีคนพยายามจ้องโจมตีคุณด้วยถ้อยคำร้ายแรง ใส่ร้ายป้ายสีคุณในที่ลับหลัง เอาชื่อของคุณไปตีความผิด หรือพูดให้คุณดูต่ำลงในสายตาคนอื่น คุณมีสองทางเลือก หนึ่ง โต้ตอบให้สาแก่ใจ สอง นิ่งเงียบไว้และเฝ้าดูด้วยความเข้าใจ หากคุณเลือกทางแรก คุณจะยิ่งเติมเชื้อไฟให้เขามีพลัง ยิ่งคุณแสดงความโกรธเขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจ แต่หากคุณเลือกเงียบ เขาจะเหมือนคนที่พยายามต่อสู้กับเงา ต่อยอากาศวงเวียนกับอารมณ์ของตัวเองจนหมดแรงไปเอง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดอดกลั้นต่อคำหยาบคายได้ผู้นั้นย่อมเป็นผู้กล้าหาญกว่านักรบผู้ชนะศึกนับพันครั้ง นี่ไม่ใช่ถ้อยคำเพื่อปลอบใจ แต่มันคือแก่นของสติ เพราะคนที่ยืนอยู่เหนือคำพูดหยาบโดยไม่สั่นไหว เขาคือคนที่ฝึกใจตนได้แล้วจริงๆ การเงียบจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับอารมณ์ของคนที่ยังไม่รู้ธรรม คุณไม่จำเป็นต้องลงไปพิสูจน์ตัวเองกับทุกคำพูดที่บั่นทอน คนที่มั่นคงในคุณค่าและทางเดินของตน จะเงียบได้แม้ในเสียงตะโกนที่บาดลึก จะนิ่งได้แม้ในถ้อยคำที่บั่นทอนศักดิ์ศรี จะสงบได้แม้ในเวลาที่ถูกเข้าใจผิดโดยผู้คนมากมาย และสิ่งนั้นไม่ได้แสดงว่าคุณอ่อนแอ แต่แสดงว่าคุณเป็นผู้มีธรรมะอยู่ในใจ จำไว้นะว่า เงียบให้ถูกจังหวะดังกว่าคำพูดใดๆทั้งหมด แปด เงียบให้เป็นแล้วคุณจะกลายเป็นบทเรียนที่เขาไม่มีวันลืม ในทางโลกคนจำนวนมากเข้าใจว่าถ้าถูกดูหมิ่นต้องโต้กลับ ถ้าโดนใส่ร้ายต้องรีบชี้แจง ถ้าถูกอิจฉาต้องแสดงให้เห็นว่าฉันเหนือกว่า แต่ในทางธรรมะพระพุทธเจ้ากลับสอนตรงกันข้าม ท่านสอนให้เราเงียบให้เราอดทนให้เราเพิกเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเรารู้ว่าการตอบโต้ด้วยความโกรธจะทำให้เรากลายเป็นคนแบบเดียวกับเขา คนที่อิจฉาและเกลียดชังเราโดยไม่มีเหตุผล คนที่พยายามเอาชื่อเสียงเราไปบิดเบือนพูดเสียเสียหายหาย ลับหลัง คนที่ตั้งใจป้ายสีให้เราดูแย่ เขาไม่ต้องการความจริงเขาต้องการชัยชนะทางอารมณ์ เขาอยากเห็นคุณเสียศูนย์ เขาอยากเห็นคุณดิ้นรน เขาอยากเห็นคุณตอบโต้ด้วยความเกรี้ยวกราดเพื่อใช้สิ่งนั้นมาตอกย้ำว่าคุณแย่แบบที่เขาพูดไว้ แต่ถ้าคุณเงียบ ถ้าคุณนิ่งได้ ถ้าคุณยังมีเมตตาและยังเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นไหว เขาจะเริ่มรู้สึกแพ้ และสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บที่สุดไม่ใช่คำพูดใดของคุณ แต่คือการที่คุณไม่สนใจจะพูดอะไรเลยต่างหาก การที่คุณยังยิ้มได้โดยไม่โต้กลับแม้แต่นิดคือกระจกเงาที่เขาสะท้อนเห็นด้านมืดของตัวเองอย่างชัดเจน เขาจะเจ็บปวด เพราะเขาพยายามทำลายคุณอย่างสุดกำลัง แต่คุณกลับไม่แม้แต่จะใส่ใจ คุณยังเดินหน้าต่อ คุณยังมีคนรักคนเคารพ คุณยังมีความสุข โดยไม่มีเขาแม้แต่น้อย และนั่นคือสิ่งที่เขาเกลียดที่สุด คือการที่เขาไม่มีอิทธิพลกับคุณเลย ในทางธรรมความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการไม่รับพลังลบของผู้อื่นเข้ามาสั่นไหวในใจเรา มันคือการตัดวงจรกรรมอย่างสมบูรณ์ ปล่อยให้เขาสร้างกรรมของเขาไป ปล่อยให้เขาจมอยู่ในวังวนของอารมณ์ลบที่ตัวเองสร้างขึ้น วันหนึ่ง เมื่อเขาเหนื่อย เขาจะหันกลับมาและพบว่า คุณไม่เคยตอบโต้เขาเลยแม้แต่นิด คุณเพียงแค่นิ่งและมีชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ และเขาจะรู้ว่า เขาไม่เคยทำอะไรคุณได้จริงๆ เลย นอกจากทำร้ายตัวเองด้วยความคิดร้ายในใจเขาเอง ธรรมะไม่ได้ทำให้คุณชนะใคร แต่ทำให้คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครเลย คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้คนทั้งโลกเข้าใจ แต่ขอเพียงใจคุณยังอยู่กับความจริงความดีและความสงบ คุณจะเป็นบทเรียนเงียบๆที่ทรงพลังที่สุด บทเรียนที่ว่า คนที่ยืนอยู่บนความสงบย่อมสูงกว่าคนที่ล้มอยู่ในโคลนของความเกลียดชังเสมอ เก้า เงียบด้วยสติคืออาวุธที่เหนือคำพูดของคนพาล ในโลกนี้คนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คนที่ถูกรังแกหรือถูกใส่ร้าย แต่คือคนที่พยายามทำลายคนอื่นแล้วกลับไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่หวังเขาต้องการเห็นเราทุกข์ต้องการให้เราสะดุดต้องการให้เราพังแต่ยิ่งเราเงียบยิ่งเราไม่ตอบโต้ไม่แสดงความอ่อนแอเขาจะยิ่งเหมือนคนที่ยิงปืนใส่กำแพง เจ็บสะท้อนกลับไปที่ตัวเขาเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนหลักการไม่โต้กลับด้วยโทสะไว้อย่างลึกซึ้งเพราะโทสะนั้นเหมือนกับไฟยิ่งตอบยิ่งเติมเชื้อยิ่งแผดเผาใจเราให้ร้อนยิ่งเสียพลังชีวิต โดยใช่เหตุดังนั้นพระองค์จึงทรงชี้ให้เราฝึกความเงียบแบบมีสติ ซึ่งเป็นการควบคุมตนเองอย่างสูงสุดเป็นการฝึกจิตให้ไม่หวั่นไหวต่อวาจาและการกระทำของคนที่มีใจไม่บริสุทธิ์ ความเงียบในทางธรรมะนั้นไม่ใช่แค่ไม่พูดแต่คือการสงบนิ่งทั้งกายวาจาและใจเพราะการนิ่งเฉยในยามที่ถูกใส่ร้ายต้องอาศัยความกล้าหาญภายในต้องผ่านการฝึกฝนต้องมีความมั่นใจในความดีของตนเอง และไม่จำเป็นต้องยืนยันตัวตนให้คนพาลเข้าใจเพราะในที่สุดความจริงจะเป็นผู้พูดแทนเรา คนที่เกลียดเราอิจฉาเราจ้องทำลายเราส่วนใหญ่มักเป็นคนที่ไม่อาจยอมรับความสำเร็จความดีหรือความสง่างามของเราได้พวกเขาเห็นเราเป็นเงาสะท้อนของสิ่งที่พวกเขาไม่มียิ่งเราเงียบยิ่งทำให้เขาต้องเผชิญกับความจริงนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะความเงียบของเราคือกระจกแห่งกรรมที่สะท้อนให้เขาเห็นความคิดต่ำต้อยของตัวเองชัดเจนขึ้นทุกวัน ในพระไตรปิฎกมีเรื่องราวของพระพุทธเจ้าขณะถูกคนด่าทอใส่ร้ายแต่พระองค์ไม่ตอบโต้ใดๆจนศิษย์กราบทูลด้วยความไม่เข้าใจพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าหากเขายื่นของขวัญมาให้แต่เราปฏิเสธไม่รับของนั้นก็ยังเป็นของเขาเช่นเดียวกับคำด่าคำใส่ร้ายหากเราไม่รับไม่ใส่ใจไม่โต้กลับคำเหล่านั้นก็ไม่อาจแตะต้องใจเราได้เลยแม้แต่น้อย การฝึกเงียบจึงไม่ใช่เพียงแค่การไม่พูดแต่คือการฝึกความอดทนฝึกวางอัตตาฝึกไม่เอาใจไปผูกไว้กับเสียงของคนที่ไม่มีเมตตายิ่งเรารู้จักวางใจได้เท่าไรเราจะยิ่งเบาและมีพลังในการดำเนินชีวิต โดยไม่สะทกสะท้านต่อวาจาอันเป็นพิษจากผู้อื่น และความเงียบที่เกิดจากความเข้าใจในธรรมนี้ จะยิ่งทำให้จิตใจของเราสูงขึ้นจนคำพูดต่ำๆไม่อาจเอื้อมถึง ในทางกลับกันคนที่ด่าคนที่ใส่ร้ายคนที่จ้องทำลายกลับยิ่งทุกข์ยิ่งกระวนกระวายยิ่งอยากเห็นเราทุกข์แต่เมื่อไม่เป็นไปตามใจพวกเขาจะเจ็บปวดทางจิตใจอย่างเงียบๆและยาวนาน เพราะไม่มีอะไรทำให้คนใจพาลเจ็บได้มากไปกว่าการที่เหยื่อของเขาไม่ตอบสนองตามที่เขาคาดหวัง สุดท้ายความเงียบจะเป็นเสียงดังที่สุด ที่ฟังเข้าไปในใจเขาแล้วทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆเพราะฉะนั้นหากคุณกำลังถูกใส่ร้ายกำลังถูกอิจฉากำลังถูกจับผิดอย่างไม่เป็นธรรมอย่าด่วนตอบโต้อย่าด่วนใช้อารมณ์แต่อย่างเงียบอย่างคนอ่อนแอให้เงียบอย่างผู้รู้เงียบอย่างผู้มีธรรมะเงียบอย่างผู้เข้าใจโลกและกรรมเพราะนั่นคือความเงียบที่สูงส่งที่แม้แต่คนพาลก็ต้องสั่นสะท้าน วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการนิ่งไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการยืนอย่างมั่นคงกลางพายุโดยไม่หวั่นไหวต่อคำพูดใดๆ เพราะในโลกนี้จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งเสมอ คนที่อิจฉาเราโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่เกลียดเราเพียงเพราะแสงของเราไปกระทบความมืดในใจเขา คนที่ใส่ร้ายเราเพียงเพราะเขาทนไม่ได้ที่เราไม่ตกต่ำเหมือนเขา และหลายครั้งเราพลาดเพราะเราอยากอธิบาย พลาดเพราะเราอยากให้เขาเข้าใจ พลาดเพราะเราใช้เวลาอันมีค่าทั้งชีวิตไปพยายามเอาชนะคนที่ไม่มีวันยอมรับความจริง แต่วันนี้คุณรู้แล้วว่ายิ่งคุณเงียบได้คนพวกนั้นจะยิ่งเจ็บปวด เพราะเขาต้องการปฏิกิริยาต้องการให้คุณโกรธต้องการเห็นคุณสถาน แต่เมื่อคุณไม่ให้เขากลับต้องเผชิญกับตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ธรรมะทั้งเก้าข้อในวันนี้ ไม่ได้มีไว้ให้คุณยอมให้ใครเหยียบ แต่อยากให้คุณเข้าใจว่า ผู้ที่ยืนสง่างามท่ามกลางความเกลียดชังได้คือผู้ที่ใจสูงกว่าเสมอ และคนที่ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์คือคนที่ควบคุมชีวิตได้เหนือกว่าคนอื่น จงเงียบด้วยปัญญาไม่ใช่ความกลัว จงนิ่งด้วยเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ และจงวางใจด้วยสติไม่ใช่ความจำนน เพราะสุดท้ายแล้ว เสียงเงียบของคนมีธรรมะ จะเป็นเหมือนคมดาบที่เฉือนความหลงผิดของคนพาลโดยไม่ต้องออกแรง และความจริงจะค่อยๆทำหน้าที่ของมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว อย่าลดค่าตัวเองเพื่อไปแลกกับการเอาชนะคนที่ใจแคบ จงใช้พลังแห่งความเงียบเปลี่ยนตัวเองให้สูงขึ้น สูงจนคำพูดต่ำๆของใครไม่อาจเอื้อมถึง หากธรรมะในวันนี้เตือนใจคุณได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งแสงสว่างนี้ให้กับอีกหลายคนที่กำลังเผชิญคำใส่ร้ายอย่างไร้ทางออก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมว่า ยิ่งคุณนิ่งคุณจะยิ่งน่าเกรงขาม และยิ่งคุณมีธรรมะคุณจะยิ่งอยู่เหนือคำพูดของคนที่ไม่มีธรรม สาธุครับ